โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับ ปีใหม่เราเพิ่งเจอกันวันนี้วันแรกนะก็เดี๋ยวขึ้นรายชื่อผู้โชคดี ไว้ให้เลยก็แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้มานะกันนะครับผมสำหรับผู้โชคดีเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทักไปขอที่อยู่ในการส่งของขวัญเนี่ยไปในเอ่อ Facebook ก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูรายการการอัปเดตของ patch หน้าที่เป็น patch โอ บี สี่สิบสาม กันนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยอาจจะหัวข้อน้อยนะครับผมเพราะว่าหัวข้อในตอนนี้เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวหัวข้อย่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมลงให้ในแอปดำหรือว่า TikTok นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อหลักๆ หัวข้อใหญ่กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราว้าไปเซิร์ฟ Advance กันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับผมผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ Advance กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวข้อแรกที่เราจะมาดูกันก็คือจะเป็นเจ้าตัวละครใหม่ไรเดนนั่นเองตัวนี้เป็น skill กดใช้แมงมุมจักรกลนะครับพ่อหนุ่มไรเดนโอ้โหหน้าตาหล่อมากๆเลยนะฮะนี่ skill ยังเป็นสไปเดอร์แมนอีกนะครับพ่อหนุ่มพ่อคุมแมงมุมนะครับผมก็คือ skill เนี่ยจะเป็นการกดใช้แล้วก็ปล่อยแมงมุมออกไปในทิศทางที่เราต้องการเมื่อศัตรูอยู่ในรัศมีของแมงมุมแล้วเนี่ยก็จะเข้าไปทำความเสียหาย สิบ หน่วย สี่ วินะครับแล้วก็จะมีการลดความเร็วเคลื่อนที่เป็นการดึงใยไว้ด้วยนะครับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าลดเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็จะมีการปล่อยไปได้เนี่ยไกลมากๆนะครับผมดู skill ฮะไปตั้งแต่ยันเกิดนะครับผมตั้งแต่เกิดเรายันเกิดเขาเลยนะครับแล้วก็สามารถทำเป็นกับดักได้ด้วยนะครับผมเมื่อเรากด skill แบบสองทีเนี่ยปล่อยมันวิ่งไปปุ๊บกดอีกทีนึงมันก็จะหยุดตรงที่เราต้องการนะครับผมนี่เลยนะฮะโอ้โหแบบ เป็นการวาง trap ได้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นการแบบเพจ MARU SHOP บริการรับเติมเกม Free Fire มีทั้ง ยู ไอ ดี และ Mail Pass รับประกันไม่ติดแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายสามารถทักไปเติมกันได้เลยนะครับเพจนานเกมเพลย์เพจรับซื้อขาย ไอ ดี Free Fire มีหลายแบบหลายงบนะครับหรือว่าใครอยากสุ่มก็ในเว็บนานเกมเพลย์ก็มีลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับผมลองเล่นจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว skill โอ้โหดูแมงมุมอะโอ้วิ่งไปไวมากๆนะเนี่ยโอ้โหไวจัดแล้วก็ skill โอ้โหดูฮะลดความเร็วขึ้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือลดเยอะมากๆนะครับแทบจะวิ่งไม่ออกเลยก็ว่าได้แล้วก็ใน patch หน้าเนี่ยซานติโนมีการปรับ skill ใหม่สามารถ warp ไปมาได้สองครั้งแล้วนะครับปกติจะ warp ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นแล้วก็ใครที่ทำลายร่าง warp เนี่ยจะติด mark สีม่วงด้วยนะครับอันนี้ฮะ warp ไปหนึ่งครั้งแล้วก็ warp กลับไปที่เดิมอีกหนึ่งครั้งแบบนี้เลยนะครับโอ้โหแบบ warp ได้สองครั้งนะผมแต่ว่าเหมือนว่าครั้งที่สองเสร็จถ้าวงอ่า skill มันยังไม่หมดเนี่ยมันก็จะยังไม่หายนะครับร่างมันก็จะยังอยู่นั่นเองนะครับนี่ฮะเราก็ดักร่างแบบนี้ได้นะครับนี่ฮะ คนแบบชอบเล่นแบบเฮอ skill ใหม่อะไรแบบนี้นะผมก็จะ warp กลับมาที่เดิมแบบนี้เลยเนี่ย warp ไปปุ๊บนี่แล้วก็เมื่อเราแบบโดน skill ตัวใหม่มาปึ้ง stun แล้วเราก็ warp กลับมาแบบนี้นะเป็นการพลิกแพลงก็เดี๋ยวรอมันเข้ามานะผมใน patch หน้าก็ลองพลิกแพลงกันดูผมมองว่าเล่นได้หลายแบบมากๆสำหรับซานติโนใน patch หน้านะครับผมแล้วก็ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูการ buff nerf กันบ้างดีกว่านะผม buff nerf ก็จะมีหลายๆตัวนะผมเรามาดูตัวที่โดน buff กันก่อนดีกว่านะครับก็จะมีเป็นตัว ตัวลิงนะครับผมก็คือลิงเนี่ยเวลาแปลงร่างเนี่ยจะไม่ลดความเร็วเคลื่อนที่แล้วนะครับแล้วก็จะมีเป็น buff โคโน่นะครับผมโคโน่จะมีการลด cooldown ลง สามสิบห้า วินาทีจากเดิมนะครับแล้วก็โฮเมอร์ก็มีการ buff เช่นเดียวกันนะครับผมน้องโดรนของเรานั่นเองนะครับผมนี่หน้าตาหล่อมากนะฮะตัวโดรนตัวนี้ก็จะมีการเพิ่มรัศมีของการระเบิดของตัวโดรนนะครับแล้วก็ cooldown ลดลง สามสิบ วิจากเดิมลดอัตราในการยิงจากเดิมเนี่ยเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีอิกนิตตัวใหม่ที่เข้ามาแล้วไม่มีคนเล่นเลยนะครับผมตัวนี้นะก็คือจะมีการเพิ่มม่านไฟให้สูงขึ้น สอง เมตรนานขึ้น สี่ วินาทีแล้วก็การละลายเกราะเมื่อโดนไฟเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนั่นเองแล้วก็ตัวที่โดน nerf เป็นตัวเต็งใน patch ล่าสุดมากๆหนึ่งเลยครับผมโซเนียทุกคนต้องเล่นนะครับผมตัวนี้ก็คือใน patch หน้าเนี่ยจะไม่มีการแปลงเกราะเป็นเลือดแล้วนะครับแต่ว่าอมตะเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนั่นเองเนาะ โล่จะอยู่สองวินาทีนะผมระยะเวลาในการสวนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับผมแล้วก็โล่เนี่ยห้าสิบหน่วยน่าจะน่าจะเท่าเดิมนะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็ไม่มีการแปลงเลือดอ่าแปลงโล่เป็นเลือดแล้วนั่นเองนะครับก็คือเลือดจะเหลือน้อยนั่นเองผู้ใช้ skill จะถูกสังหารเมื่อโล่หายไปด้วยนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับอันโตนิโอตัวนี้เกราะจะลดลงจากเดิมเหลือเพียงแค่สามสิบหน่วยเท่านั้นแล้วก็ถัดไปตัวเต็งเลยครับผมตัวนี้นะโอไลออนปรับมา nerf แค่ไหนก็ยังมีคนเล่นนะครับตัวนี้จะมีการลดความเร็วเคลื่อนที่เมื่อแปลงร่างเป็นผีกระสือนะครับลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือเวลาเป็นไอ้วงๆน่ะจะเคลื่อนที่ช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับโหตัวนี้ลูกรักผมเลยครับทัตสึยะตัวนี้ skill ไวเหนือแสงจะพุ่งได้แค่สองครั้งใน patch หน้านะครับผมปกติแล้วมันพุ่งได้สามเนาะตัวนี้ก็ลดลงเหลือแค่สองเท่านั้นอันนี้ก็เป็นการปรับเจ้าตัว skill ตัวละครนะครับเดี๋ยวเราไปดูปืนกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างก็คือใน patch หน้าเนี่ยมันจะมีปืนใหม่เป็น sniper ใหม่มีชื่อว่า วี เอส เค เก้าสี่ เป็นแบบว่าเหมือนกับเอ่อ วี เอส เอส หัวตัดนะผมตัวนี้นะก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษด้วยนะผมไม่เหมือน snipe อื่นๆเนาะความพิเศษของมันก็คือเหมือน วี เอส เอส อ๋อไม่ใช่นะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ย ความแรงนะผมจะแรงกว่า Barrett ด้วยนะผมสำหรับระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางแรงกว่า เอ็ม ยี่สิบสี่ ด้วย แต่ว่าถ้าเทียบกับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย เอ ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยยังแรงกว่าอยู่นะผมนี่ลองเทียบกับเอ่อ Barrett เลยนะครับผม Barrett เนี่ยระยะไกลกับระยะกลางเนี่ยเอ้ยระยะไกลจริงๆเนี่ยยังยังแรงกว่าอยู่นะครับแล้วก็สามารถใส่ปลายใส่ท้าย sniper ก็ได้นะครับใส่แม็กได้ด้วย ที่สำคัญนะมันมีความสามารถพิเศษ ก็คือนี่คือ snipe ปกตินะผม snipe ทั่วไปเลยเนี่ยคือถ้าไม่โดนตัวมันจะไม่แดงนะผมการลากเป้าคือต้องลากปกติให้มันโดนตัวเลย แต่เมื่อเราเล่น วี เอส เค เก้าสิบสี่ ตัวนี้นะผมเป้ามันจะหนืดเมื่อเราลากโดนแล้วนะผมก็คือลากมาแรงๆเนี่ยมันจะหนืดทันทีเมื่อเราเล็งโดนแล้วนั่นเองเห็นไหม ดูว่าหนืดแบบหนืดเลยนะหนืดแบบหนืดเลยนะผมและที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องเล็งให้โดนตัวก็สามารถยิงโดนนะครับดูว่าดูเป้าอยู่นี่เลยนะเป้าอยู่นี่เลยนะครับดูนะ damage เข้าด้วยนะครับผมประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้สำหรับปืนใหม่ sniper วี เอส เค เดี๋ยว patch หน้าเจอกันเลยนะครับแล้วก็จะมีการปรับปืนนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยการปรับสมดุลปืนเนี่ยจะปรับมาหลังจากที่มีการ re-rank แล้วก็ตัว snipe ใหม่นี้ก็น่าจะมาหลังจากที่มีการ re-rank ซีซั่นล่าสุดก็น่าจะเป็นเดือนสักประมาณเดือนมีนาประมาณนี้นะผมแล้วก็ในซีซั่นหน้านะผม rank ซีซั่นหน้าก็มีการปรับเจ้าตัว Trogon ด้วยก็คือจะมีการลด damage และ magazine นะผมจากเดิมมี สิบสอง นัดก็จะเหลือเพียงแค่ เก้า นัดเท่านั้น damage ลดลงสักประมาณเอ่อเกือบเกือบสี่สิบ หน่วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเอ่อ Trogon เนาะลูกรักของใครหลายๆคนแล้วก็ Kingfisher นะครับนี่เลย patch เก่านะครับผม patch ล่าสุดนี่แหละนะครับผมจะมีการเพิ่ม damage ขึ้นมาสักประมาณสองหน่วยนะครับผมไม่เยอะมากเนาะแล้วก็ซองพกเนี่ยจะมีการลด damage แต่ว่าเพิ่มในส่วนของตัวระยะเนี่ยเข้ามาเพราะว่าซองพกจะมีการเอาเข้ามาใน win แรกของ สี่ วี สี่ ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นของเกี่ยวกับเอ่อ ability พิเศษนะครับผมก็คือใน patch หน้าเนี่ยนอกจากอุปกรณ์เสริมแล้วจะมี ability พิเศษตัวนี้ก็คือจะเป็น สัญชาตญาณในการต่อสู้สามารถเลือกสายได้นะผมจะมีการ up level ด้วยเหมือนกับตัวอัพ ice wall เลยก็คือต้องสังหารหรือว่าต้องเดินไปเรื่อยๆใช้ชีวิตอยู่ใน map นั่นเองนะครับผมในแต่ละสายเนี่ยก็จะมีของแตกต่างกันไปนะครับของแต่แต่ละเลเวลที่เราได้มาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันมีทั้งเอ่อในโหมดทั่วไปโดดร่มแล้วก็ สี่ วี สี่ ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีของแปลกๆก็จะมีเป็นตู้ตัวนี้ Octane Supply นะสำหรับสายผู้พิทักษ์นั่นเองก็คือจะเป็นตู้ที่เราเนี่ยเมื่อเราอัพไปถึงเลเวลสูงสุดแล้วนะก็จะมีตัวตู้ Supply ตัวนี้นะครับสามารถกดแล้วก็ตั้งใน map ได้เลยตู้ตัวนี้ก็เหมือนกับอ่าเป็นของ AirDrop แหละมั้งผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆ AirDrop แหละเพราะว่าของภายในมันก็จะมีอ่าไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าสามารถลงให้เพื่อนเก็บก็ได้นะครับจะมีพวกกระสุนปืนนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสายอ่าตัวนี้น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะพวกประตูวาร์ปอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นสายสำหรับโหมดทั่วไปสำหรับนักสำรวจนะครับผมจะเป็น AirDrop ตัวใหม่เป็น AirDrop รถนั่นเองนะครับผมเนี่ย เมื่อเราอัพถึงเลเวลสองแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้เหมือนจะเป็นกล่องเสบียงแบบแบบแปลงนะครับผมพอลงมาปุ๊บเนี่ยจะมีกล่องให้เราเปิดเหมือนกับกล่องเสบียงเลยสำหรับสายนี้นะผมปาปุ๊บก็จะลงเลยนะผมสำหรับเจ้าตัวรถนั่นเองก็เหมือนแบบเอาไว้เอาไว้แบบหนีเข้าวงอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าผมเคยเห็นแค่รถจี๊ปนะครับผมไม่รู้ว่าตัวอื่นเนี่ยมีรถอื่นด้วยหรือเปล่า แต่ว่ามันชื่อว่า AirDrop รถจี๊ปน่าจะมีแค่ AirDrop รถจี๊ปเออน่าจะมีแค่รถจี๊ปใน AirDrop นะครับผมแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นนักล่านะครับผมจะมีเป็นกล่อง Bounty ตัวนี้ Bounty Gadget นะครับผมก็คือจะเป็นกล่องที่เมื่อเราอัพถึงเลเวลสองแล้วเรากดใช้นะครับผมก็คือเหมือนกับเราเปิดล่านั่นเองโดยที่ไม่ต้องไปตู้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับโหเลเวลสามอะดูครับผมรองเท้ากระโดดสูง มันน่าจะมาแล้วจริงๆแหละถ้าตัวนี้มานะครับผมถ้าตัวนี้มาก็น่าจะมาพร้อมกับตัวนี้นี่แหละสำหรับรองเท้ากระโดดสูงนะครับผมแล้วก็ใน สี่ วี สี่ จะมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับผมยาสูบยาสูบเรียกว่ายาสูบใหญ่ก็ได้นะครับผมตัวนี้แล้วก็จะมีเป็น ตัว buff ให้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสัญชาตญาณต่างๆที่จะมาใน patch หน้าสามารถเลือกแทนอุปกรณ์เสริมได้เลยนะครับผมแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นภารกิจที่อยู่ใน rank นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่า สี่ วี สี่ หรือว่า rank ใหญ่นะครับจะขึ้นแบบนี้เลยคือเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเอ่อสุ่มนะครับผมสุ่มแต่ว่าเซิร์ฟ Advance เนี่ยมันเป็นเอ่อเซิร์ฟอัปเดตมันเป็นอะไรที่แบบเอ่อเขาอยากให้เราทดลองเนาะเขาก็น่าจะเปิดมาให้หมดตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นเห็ดไซเบอร์อ่าตัวคลังตัว ยู เอ็ม พี หรือว่าจะเป็น Air Drop เอ้ยตัว Red Zone นะผมจะบอกว่า Red Zone กลับมาแล้วนะครับผม Red Zone กลับมาแล้วจริงๆนะครับผมตัวนี้ก็คือ นี่ครับผมจะมีเป็นหนึ่งเลยจะเป็นเห็ดเป็นเห็ดไซเบอร์สามารถกดใช้ก็ได้หรือว่าจะยิงแบบนี้ก็ได้นะครับผมตัวแรกจะเป็นเห็ดเพิ่มเลือดจะมีสัญลักษณ์เพิ่มเลือดอยู่บนหัวของตัวเห็ดไซเบอร์นะเพิ่มทีละยี่สิบค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรก็คือถ้าถ้าเราแบบโดนไล่ๆมาแล้วเราเจอเห็ดตัวนี้เนี่ยเราก็กดใช้ได้เลยเราจะฮิวได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็ยืนอยู่ในวงก็จะฮิวไปอีกเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเห็ดสแกนนะครับผมสัญลักษณ์ก็เป็น skill ของเจ้าตัวครูเลยนี่จะสแกนไปแบบนี้เลยแล้วก็เห็นเห็ดอีกอันนึงนะครับผมจะเป็นเห็ด ตัวเคลลี่นะครับผมจะวิ่งเร็วขึ้นอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยู่ในวงวิ่งผ่านวงก็จะเพิ่มแบบนี้เลยฮะนี่ไม่ว่าจะออกวงแล้วก็ยังวิ่งเร็วอยู่นะผมถ้าวิ่งผ่านวงมานั่นเองเนาะวิ่งหนีก็ได้วิ่งใส่ก็ได้นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นการเปิดคลังแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคนไม่ต้องเปิดนะครับผมอันนี้เป็นแบบลงมาแล้วมันเปิดให้เลยนะอันนี้จะเป็นการแบบว่าให้เราทดลองเล่นซะมากกว่าเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นภารกิจอีกอันหนึ่งนะครับลงมาปุ๊บมีปืน ยู เอ็ม พี เลยนะครับผมไม่ต้องแบบฟาร์มกันเลยนะครับตัวนี้คือแบบเกมไหนได้นี่คือแบบสุดจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Red Zone นะครับผมกลับมาแล้วด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ถ้ามันเป็นภารกิจ Red Zone ขึ้นเนี่ย Red Zone จะขึ้นไม่หยุดวงหนึ่งวงหนึ่งหมดจะเปลี่ยนที่ไปอีกที่หนึ่งเลยนะครับผมคือแบบเรื่อยๆจนกว่าจะแบบจนกว่าเขาจะพอใจเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว ที่หลายๆคนน่าจะ ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าสิแต่ผมว่ามันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับผมสักทอง ย้อมสีนะครับแล้วก็มีตัวแบรนด์เดนโชเหมือนกับสักทองปกติเลยตัวนี้ต้องมารอดูกันว่าของจริงเนี่ยจะเป็นยังไงวันนี้แวะมา spoil ให้ก่อนว่ามันมีสักทองจะย้อมสีด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันสำหรับหัวข้อย่อยๆที่เหลือเนี่ยผมจะลงไว้ให้ในแอปดำหรือว่า TikTok ลิงก์อยู่ในคำอธิบายไปดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรูม